ถ้าเป็นมะเฟืองเปรี้ยวนี่คือเราจะกัดแบบนี้ไม่ได้เลยเข็ดฟันเลยค่ะ แต่นี่เป็นมะเฟืองหวาน แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่ วงนี้กำลังดกเลย ปีที่แล้วดกกว่านี้นะเนี่ยอุ้ย วงนี้กำลังสุก มะเฟืองหวานนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ ดกมาก ทั้งคนกินที่เหลือก็เอาไปเลี้ยงไก่ด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวสอยก่อน สอยลงมาชิมสักหน่อยลูกโตน่ากิน นะคะ คือมีรสชาติเปรี้ยวนิดนิดนิด ไม่เปรี้ยวปี๊ดเหมือนมะเฟืองเปรี้ยวนะคะ กินแบบสบายๆเลยค่ะ ไม่เปรี้ยว นี่ค่ะ ถ้าเป็นมะเฟืองเปรี้ยวนี่คือเราจะกัดแบบนี้ไม่ได้เลยเข็ดฟันเลยค่ะ แต่นี่เป็นมะเฟืองหวานที่บ้านสวนชอบกินใบหม่อนชอบกินนะคะ แล้วดกมาก ทุกๆปีนี่คือเหลือจากเรากินแล้วก็เอาไปโยนให้ไก่กิน แบ่งเป็ดกับไก่กินด้วยนะคะเนี่ยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ปนกับอาหารที่เราเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็ไปให้ไก่กินด้วยเพราะว่ามันดกมากนะคะ ค่ะ ปกติกินมะเฟืองเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวมากเวลาเราไปยำแต่นี่คือเราก็หั่นมะเฟืองหวาน ปนกันเลยยำในจานเดียวกัน มันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยไปอีกแบบหนึ่งก็คือ ใครที่กินเปรี้ยวไม่เก่งก็คือกินมะเฟืองหวานเนี่ยสลับกันไป ก็ดีเหมือนกันนะเป็นทางเลือกของคนที่อยากกินเปรี้ยวแต่ไม่ต้องการเปรี้ยวมากนะคะเนี่ยไม่ต้องตอนกิ่งเลยค่ะ จากเมล็ดเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูเบี้ยเล็กๆที่เขาหล่นอยู่ใต้ต้นนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเขาหล่นจากใต้ต้นลงมา แล้วเม็ด มะเฟืองก็เกิดเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวต้นโตอีกสักหน่อยใบหม่อนก็จะตักใส่ถุงชำนะคะเนี่ย เป็นความ ใจดีของธรรมชาติเลยก็ว่าได้นะคะ ของดินของน้ำแล้วก็เนี่ย ของผลไม้คือเราไม่ต้องทำอะไร เลยค่ะร่วงลงมาแล้วก็แบบนี้เลยเนี่ยเราได้ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะขุดไปใส่ถุงชำค่ะไว้แบ่งปันนะคะ ไว้สะสมพันธุ์ไว้เพราะว่าเราชอบเนาะไม่เปรี้ยวเกินไปแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเปรี้ยวมากนะคะคือลิ้นสู้ของเปรี้ยวไม่ได้นะมะเฟืองหวานตัวเนี้ย ช่วยเราได้เลยค่ะ เนี่ย เสาะแสวงหามาปลูกก็เพราะอยากให้เรากินได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าในมะเฟืองก็มีวิตามินซีเยอะนะคะมีประโยชน์ ก็เลยอยากจะลองกินแต่ไม่ต้องทนฝืนเปรี้ยวมากก็เลยเนี่ยค่ะ เอามะเฟืองหวานมาปลูก ท่านที่สนใจแนะนำนะคะมะเฟืองหวาน เปรี้ยวนิดๆคือไม่เปรี้ยวมากเหมือนมะเฟืองเปรี้ยวนะคะ เนี่ยลองปลูกไว้กินต้นหนึ่งนี่คือเหลือเฟือค่ะจากนั้นนี่คือเราจะมีเบี้ยเล็กๆใต้ต้นมะเฟืองหวานอีกเพียบเลยแล้วก็ขยายพันธุ์ได้แบบไม่สิ้นสุดเลยนะคะ ขอตัวกันค่ะไปยำก่อนเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ